ที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยตึกหลังนู้น หลังที่กำลังขนน้ำลงแล้วก็มา หลังนี้ หลังกลางนี้ แล้วก็มาตรงนี้ หลังนี้ นี่คือ วัดพระธรรมทูตไทยบาหลี ซึ่งจะเปิดป้ายวันนี้โดยพระธรรมวชิระสารสุธีสันชุตินทโล อยู่ที่บาหลีนี่นี่คืออยู่ที่บาหลีอยู่หลัง คารุดาอุทยานะ คืออุทยาน ครุฑ อยู่ด้านหลังเลยติดกันเลย นี่ก็ได้มา รู้จักตรงนี้ตรงนี้ชื่อว่าวิสมาสมณะหมายความว่าที่พักสงฆ์ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนจากคำว่าที่พักสงฆ์เป็น วัด อ่าเป็นวิหาระ นี่คือบริเวณด้านในของอาคารหลังนี้เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ทำวัดสวดมนต์เดี๋ยวเข้าไปดู นี่คือด้านในที่เป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นศาลา ทำวัดสวดมนต์ดังนั้นเนี่ยพระ อาจารย์ที่จะพานักศึกษาสายพระพุทธศาสนามาบาหลีเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็มาพักที่นี่ มาบิณฑบาตที่นี่ได้เลย มาพักได้สามสิบรูปห้าสิบรูปได้เลย